ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม มาพบมาพ้อกับขุนทองอยู่เก่าครับผม ได้เมนูคั่วหนูพุกมาเนี่ยครับ โอ้ขักขักขักคั่วใส่ ยอดมะระขี้นก ขมพอดี มะระขี้นกเลย มึงเอา โอ้ย คั่วหนูครับมาครับ หาเขาหาปลามากินนำกัน ใส่ทาร์ตมาสิรุนจะคัก เห็ดเสร็จก็กินรสครับฮ้อนๆอยู่ ใส่ยอดมะระผักชีลาวต้นหอมแค่นี้นะครับ ตำเครื่องดีๆ อืม คมอำลำ อืม อืม น้ำบ่ได้หรอก คว้า พอดี ฮ้อนฮ้อน ว่าถือฮาร์ดรถครับ กินเบิ้ลก็ไปซ้ำ หมดแล้ว อืม ทุกใจครับ หนูพุกหนูพุก นอนมาละ คม คมกำลังดี คมดีกับสะเดาหอมพวกบานนะหนัว นอนมาละที่นกนะครับ อืม สุดหอม อืม อืม ฮ้อน เห็นแล้วว่าป่งใจเลย สูตรรวมผมใส่ ใส่กระเพราพร้อมครับใส่หน่อยนึง กระเพรา อืม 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 อืมมัน หนูพุกหนูพุก ขวา หอมหอม อืม อืมครับครับ หนูตัวไงครับ กลางน้ำ ขวาตัวหนึ่ง อืม สอน ยอดมาละ คมเข้ากันสุดนะ อืม สุดยอด เดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไปกินเรื่อยๆบ่ต้องเอาไว้ไหน ไว้ซ้ำรอบดึก เผ็ด ไม่ <laughs> ใช่ลูก โอ้ย อืม ก็หา ใส่ยอดมะระ บ่ต้องใส่ไร่ กำหนึ่ง ชีลาวกำหนึ่ง ต้นหอมหน่อยหนึ่ง แบบที่เลย เอาครับครับคลิปนี้คุณหวังเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ